ลิซ่าที่นั่งอยู่นั้นไม่รู้เลยว่ามีงูอนาคอนด้ายักษ์ตาถลนกำลังจะเขมือบเธอแล้ว และพอคุณพ่อหันกลับมาดูลิซ่า เธอก็หายตัวไปแล้ว นั่นก็เพราะเจ้างูยักษ์มันได้เขมือบลิซ่าเข้าไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวบังครับ เมื่อหนุ่มน้อยหุ่นกินแซบซื้อลูกงูอนาคอนด้ามาเลี้ยง แต่เขาดันกดมันทิ้งลงชักโครก หลายสิบปีต่อมางูอนาคอนด้าตัวนั้น มันจึงกลับมาคิดบัญชีแค้น เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองออสโล มีนักประดิษฐ์ประจำเมืองที่ชื่อมิสเตอร์ทราเนอร์ เขาออกแบบชุดเกราะที่สามารถป้องกันปืนยิงจรวดได้ สิ่งประดิษฐ์ของทราเนอร์ทำให้เขากลายเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงและรวยที่สุดในเมืองนี้ แต่ทราเนอร์ไม่ใช่นักประดิษฐ์คนเดียวในเมืองครับ ยังมีนักประดิษฐ์อีกคนชื่อ Doctor Proctor ซึ่งอันที่จริงแล้วทราเนอร์แอบติดกล้องในห้องทดลองของ Doctor Proctor และแอบขโมยผลงานการทดลองของด็อกเตอร์ไปเป็นของตนเอง พูดง่ายๆก็คือลอกเลียนแบบแล้วเอาไปขายตัดหน้านั่นแหละครับ และจึงทำให้ Doctor Proctor ไม่มีผลงานที่เป็นที่รู้จักเลยสักชิ้น แต่ก็ยังมีผลงานที่ทราเนอร์ลอกเลียนแบบไม่ได้ นั่นก็คือ Fart Powder หรือผงตดนั่นเองครับ โดยเวลาต่อมามีเด็กสองคนแอบเข้าไปเล่นในบ้านของด็อกเตอร์ เด็กสองคนนี้ก็คือลิซ่ากับนิลลี่ Doctor Proctor เห็นแล้วแต่เขากลับไม่โกรธเลยสักนิด แถมยังยกพุดดิ้งจานยักษ์มาให้เด็กๆกินจนอิ่มแปร่โดยนิลลี่ก็ได้ขอลองกินผงตดของด็อกเตอร์ และหลังจากกินผงตดเข้าไปแล้ว นิลลี่ก็ตดออกมาเยอะมากจนตัวเขาลอยขึ้น แถมตดที่ปล่อยออกมาไม่มีกลิ่นเหม็น และนิลลี่ก็ไม่บาดเจ็บเลยสักนิด นั่นแปลว่าแม้ผงตดจะไม่มีประโยชน์อะไรมาก แต่มันน่าจะเป็นของเล่นที่เด็กๆน่าจะชอบ ลิซ่ากับนิลลี่จึงเสนอที่จะเอามันไปขายให้เพื่อนๆที่โรงเรียน และมันก็เป็นอย่างที่คิด แป้งตดของด็อกเตอร์ขายดีมาก ภายในไม่กี่นาทีก็ขายจนหมดเกลี้ยง โดยต่อมาด็อกเตอร์ลิซ่าและนิลลี่ก็ได้ร่วมมือกันคิดค้นและทำการทดลองแป้งตดสูตรอัปเกรด ที่สามารถทำให้ผู้ที่กินเข้าไปตดออกมาเยอะจนบินได้ เวลาต่อมาแป้งตดของด็อกเตอร์พล็อกเตอร์โด่งดังจนไปถึงหูมิสเตอร์ทราเนอร์ ทราเนอร์จึงคิดที่จะยึดเอาแป้งตดของด็อกเตอร์มาเป็นสินค้าของเขาอีกแล้ว ทราเนอร์ออกอุบายโกหกตำรวจว่าลูกชายของเขากินแป้งตดของด็อกเตอร์ทำให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บ นั่นจึงทำให้ด็อกเตอร์กับนิลลี่โดนตำรวจจับตัวไปแล้ว พอตำรวจไปปุ๊บ ลูกชายทั้งสองของทราเนอร์ก็ลุกขึ้นมาเดินหน้าตาเฉยเลยครับ โดยต่อมาในคืนนั้น ในขณะที่ลิซ่ากำลังนอนหลับอยู่ในบ้านของด็อกเตอร์ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีขโมยกำลังงัดบ้าน ลิซ่าจึงรีบไปซ่อน และเธอก็พบว่าขโมยที่มางัดบ้านก็คือทราเนอร์และลูกๆของเขา พวกทราเนอร์มาขโมยสูตรแป้งตดของด็อกเตอร์นั่นเองครับ และลิซ่าที่เป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เธอก็ได้แค่แอบดูเฉยๆเท่านั้น โดยเช้าวันรุ่งขึ้น ลิซ่าพยายามบอกเรื่องนี้กับพ่อของเธอที่เป็นทหาร แต่คุณพ่อก็กำลังยุ่งอยู่กับการตรวจเช็คดินระเบิดที่ขนมาจากเซี่ยงไฮ้ โดยในขณะที่ลิซ่ากำลังนั่งรอคุณพ่ออยู่นั้น ก็มีบางอย่างกำลังว่ายเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ ลิซ่าที่นั่งอยู่นั้นไม่รู้เลยว่ามีงูอนาคอนด้ายักษ์ตาถลนกำลังจะเขมือบเธอแล้ว และพอคุณพ่อหันกลับมาดูลิซ่า เธอก็หายตัวไปแล้ว นั่นก็เพราะเจ้างูยักษ์มันได้เขมือบลิซ่าเข้าไปแล้ว อีกด้านหนึ่งลิลลี่กับด็อกเตอร์ที่โดนจับไปขังไว้ พวกเขาก็พบวิธีหลบหนีโดยการมุดออกไปทางโถส้วม นิลลี่นั้นตัวเล็ก เขาจึงมุดออกไปเป็นคนแรก นิลลี่กินแป้งเรืองแสงเข้าไปด้วย นั่นจึงทำให้ตัวเขาเรืองแสงในความมืด โดยท่อระบายน้ำที่นิลลี่มุดลงมานั้น คือรังของเจ้าอนาคอนด้าตาถลนที่มันเพิ่งเขมือบลิซ่าไปเมื่อตะกี้ นั่นจึงทำให้นิลลี่โดนอนาคอนด้าเขมือบเข้าไปอีกคนแล้ว หลังจากที่เขมือบเหยื่อจนอิ่มแปร่เจ้างูยักษ์มันก็กลับไปนอนหลับ โดยในขณะเดียวกันลิซ่ากับนิลลี่ที่ติดอยู่ในท้องงูยักษ์ทั้งคู่ก็คิดแผนได้ นิลลี่ทำการเทแป้งตดลงไปในท้องของงูยักษ์นั่นจึงทำให้เจ้างูยักษ์มีแก๊สในกระเพาะอาหารมาก มันจึงเรอออกมาดังมาก และลิซ่ากับนิลลี่ก็ปลิวออกมาด้วย โดยเจ้างูยักษ์ก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง แต่แล้วลิซ่าก็จุดดินระเบิดโจมตีเจ้างูยักษ์จนสามารถหนีออกมาจากท่อระบายน้ำได้ โดยในตอนนี้มิสเตอร์ทราเนอร์ได้ยึดเอาแป้งตดเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเขาแล้ว และกำลังจะประกาศให้ประชาชนรับรู้ แต่การที่ทราเนอร์จะจดสิทธิบัตรเพื่อเป็นเจ้าของแป้งตดได้นั้น เขาจะต้องบอกสูตรและผลิตแป้งตดให้คณะกรรมการดูด้วย แต่ทราเนอร์กลับผลิตแป้งตดออกมาไม่ได้ นั่นเป็นเพราะในตอนที่เขาเข้าไปขโมยสูตรผสมแป้ง ลิซ่าได้ทำการเขียนสูตรปลอมไว้ สูตรที่ทราเนอร์ได้ไปก็คือสูตรปลอมที่ลิซ่าเขียนไว้นั่นเองครับ นั่นจึงทำให้ทราเนอร์โดนจับได้ เขาจึงรีบเผ่นหนีไปแอบในท่อระบายน้ำ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าในท่อระบายน้ำแห่งนี้คือรังของเจ้าอนาคอนดาและทันทีที่เขาเห็นอนาคอนด้าตาถลนตัวนี้ ทราเนอร์ก็จำได้ว่าตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาเคยซื้อลูกงูอนาคอนด้ามาเลี้ยง แล้วจับมันกดลงโถส้วม และอนาคอนด้าตัวนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำ มันคอยออกไปเขมือบคนที่อยู่แถวแถวริมน้ำ จนมันตัวใหญ่กลายเป็นงูยักษ์ และตอนนี้มันเตรียมจะคิดบัญชีแค้นที่ทราเนอร์ทำกับมันไว้ นั่นจึงทำให้ทราเนอร์โดนงูยักษ์เขมือบเข้าไปแล้ว ทางด้าน Doctor Proctor เมื่อตำรวจพิสูจน์แล้วว่าเขาบริสุทธิ์ ด็อกเตอร์จึงถูกปล่อยเป็นอิสระ และได้จดสิทธิบัตรเป็นเจ้าของสิ่งประดิษฐ์แป้งตดตัวจริงด้วย คือถ้าพูดกันตามตรง ผมว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกเพราะมันมีงูอนาคอนด้ายักษ์นี่แหละครับ เสียดายที่งูมันออกมาน้อยไปนิด ถ้ามีฉากมันออกมาไล่เขมือบคนแบบหนังอสูรกายยักษ์ แต่คุมโทนเป็นสไตล์แฟนตาซีไว้แบบงูตาถลนแบบนี้ ผมว่าจะเป็นฉากที่แปลกใหม่และทำให้หนังเป็นที่น่าจดจำได้มากขึ้น และฉากที่เจ้างูยักษ์ว่ายอยู่ในทะเลด้วย ฉากแบบนี้ก็หาดูไม่ได้จากหนังเรื่องอื่นๆเลยครับ ผมว่าทีมงานควรต่อยอดและเน้นฉากเหล่านี้มากๆ โดยงูตัวนี้ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่โผล่มาเขมือบคนแบบหนังสยองขวัญครับ แต่มันถูกใช้เป็นตัวกำหนดจังหวะในการเล่าเรื่อง มันปรากฏในฉากท่อระบายน้ำที่เป็นภาพจำของหนังเหมือนเป็นความลับใต้เมืองที่เด็กๆจะต้องเผชิญหน้าและเอาชนะให้ได้ ซึ่งโทนการนำเสนอทำให้ฉากดูน่าตื่นเต้นมากกว่าจะน่ากลัวจนเกินไปครับ มีทั้งฉากในท่อระบายน้ำและฉากในทะเลในแม่น้ำที่งูโผล่มาสร้างความปั่นป่วน สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจคือเราจะได้เห็นงูอนาคอนดาในรูปแบบแฟนตาซี มากกว่าจะมาแบบจริงจังแบบหนังสัตว์ประหลาดสยองขวัญทำให้การมีอยู่ของอนาคอนดาตัวนี้เป็นทั้งอุปสรรคและจุดที่สร้างเสียงหัวเราะ โดยเฉพาะเมื่อผูกพล็อตกับแป้งตดที่งูยักษ์เขมือบเข้าไปแล้ว ซึ่งทำให้ตัวงูยักษ์มีบทบาทมากขึ้น ก็จบกันไปแล้วครับกับ Doctor Proctor's Fart Powder เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย